สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับคำใบ้แบบท่านอิมที่อาจารย์โอดะได้สปอยภาพร่างมาอะไรแบบนี้ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเรื่องราวการบอกใบ้นะฮะว่าท่านอิมน่าอาจจะเป็นตัวละครตัวหนึ่ง ที่มันได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วในเรื่องวันพีชก็เป็นได้ เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยมันก็จะมีตุ๊กตาท่านอิมที่ถือใบประกาศจากของลูฟี่นะวางขายอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ และหลังจากนั้นอาจารย์โอดะก็ได้มีการโพสต์ภาพตุ๊กตาท่านอิมนั่งอยู่บนโต๊ะทำงานแล้วก็มีภาพวาดมังงะวันพีชซึ่งมันก็จะดูเป็นภาพที่อาจารย์โอดะเขานั้นโพสต์เกี่ยวกับตุ๊กตาท่านอิมหรือว่าเป็นการโปรโมทตุ๊กตาท่านอิมอะไรแบบนี้ แต่ว่าหนึ่งสิ่งที่เราได้เห็นในภาพภาพนั้นเนี่ยนั่นก็คือในภาพภาพนั้นอาจารย์โอดะเขานั้นตั้งใจวางกระดาษแผ่นหนึ่งซึ่งมันเนี่ยคือภาพร่างที่เราได้เห็นเอาภาพภาพนั้นดูยังไงมันก็เป็นภาพร่างตัวละครของท่านอิมใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะว่าอาจารย์โอดะเขานั้นตั้งใจวางภาพร่างท่านอิมเนี่ยให้คนอ่านอย่างเราได้เห็นภาพร่างภาพนั้นกันอยู่แล้ว แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าถึงแม้อาจารย์โอดะจะได้มีการเปิดเผยแล้วก็สปอยภาพร่างท่านอิมออกมาเนี่ย แต่ว่าภาพภาพนั้นมันก็จะอยู่ไกลแล้วก็ไม่ได้มองเห็นชัดขนาดนั้น แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าคนอ่านหลายคนเนี่ยเมื่อเห็นภาพภาพนั้นก็ต้องกดซูมเข้าไปอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะภาพภาพนั้นมันอยู่ไกล เพราะฉะนั้นถึงแม้จะซูมเข้าไปแล้วก็จะได้เห็นเอามันเนี่ยเป็นภาพร่างท่านอิมที่มันแตกอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่ามันก็พอมองเห็นนะว่าภาพร่างท่านอิมเนี่ยดูเหมือนว่าเขานั้นจะถืออะไรบางอย่างและชูขึ้น ซึ่งนั่นอาจจะเป็นดาบอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าลักษณะภาพภาพนั้นมันดันไปเหมือนกับรูปปั้นเทพีเสรีภาพ ซึ่งมันเป็นการโชว์คบเพลิงและเปลวเพลิงในเรื่องวันพีชเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ Mother Flame ที่มันได้มีการพูดถึงในภาคเอเคละมันเนี่ยก็ได้มีการบอกนะว่า Mother Flame มันสามารถใช้ในการเติมพลังให้กับอาวุธโบราณได้แหละแบบนี้ และในสมัยอดีตเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเปลวเพลิง ที่มนุษย์นั้นไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการวิเคราะห์กันว่าภาพร่างนี้ของท่านอิมเนี่ยมันจะเป็นภาพที่ท่านอิมนั้นถือ Mother Flame ซึ่งมันมีต้นแบบมาจากเทพีเสรีภาพอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดท่านอิมเขานั้นมีต้นแบบมาจากเทพีเสรีภาพจริงเนี่ยนั่นมันก็อาจจะหมายความว่าท่านอิมนะฮะเขาน่าอาจจะเป็นผู้หญิงอะไรแบบนี้หรือเปล่า และถ้าภาพภาพนั้นนั่นคือท่านอิมที่ถือ Mother Flame จริงเนี่ยมันก็จะไปตรงกับเรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยมาก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับบันทึกคาเล่ที่เราจะได้เห็นนะว่าในสงครามสุดท้ายพวกลูฟี่นั้นต่อสู้กับปีศาจขนาดยักษ์ซึ่งมันได้ถือลูกไฟไว้ในมือซึ่งภาพภาพนั้นเนี่ยมันก็จะไปตรงกับเรื่องราวที่ได้มีการวิเคราะห์กันนะว่าถ้าเกิดท่านอิมเขานั้นได้ถือคบเพลิงลูกเปลวไฟ โดยที่มีต้นแบบมาจากเทพีเสรีภาพอะไรแบบนี้เนี่ยภาพภาพนั้นก็จะไปตรงกับเรื่องราวปีศาจขนาดยักษ์ที่พวกลูฟี่นั้นต้องต่อสู้ด้วยในสงครามครั้งสุดท้าย และยิ่งในตอนนี้ได้มีการเปิดเผยมานะว่าท่านอิมเนี่ยเขานั้นมีร่างปีศาจแล้วก็เปลี่ยนเหล่าคนยักษ์ให้กลายเป็นปีศาจได้เนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็ยิ่งบอกนะปีศาจขนาดยักษ์มันก็น่าจะเป็นท่านอิมที่อยู่ในร่างปีศาจและก็ได้มีการขยายร่างให้มันใหญ่ขึ้น เรื่องราวพวกนี้ก็เลยทำให้ภาพร่างที่ปล่อยออกมาล่าสุดเนี่ยมันดูสอดคล้องกับเรื่องราวพวกนี้เข้าไปใหญ่นะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องราวคำใบ้ที่อาจารย์โอดะเขานั้นได้สปอยเกี่ยวกับภาพร่างท่านอิมซึ่งมันอาจจะนำพามาสู่เรื่องราวพวกนี้อะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าเรื่องราวพวกนี้นี่ก็ยังไม่จบ เพราะว่ามีคนอ่านบางคนที่ซูมภาพภาพนั้น แล้วก็ได้มีการลองวาดตามว่าภาพภาพนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นรูปภาพประมาณนี้ก็เป็นได้นะฮะ และรูปภาพที่เราได้เห็นภาพนั้น มันก็คือรูปภาพที่ท่านอิมนั้นเป็นผู้หญิงต่อมันเนี่ยมีหน้าตาและก็ทรงผมที่เราได้เห็นกันซึ่งมันนะฮะได้มีความคล้ายคลึงกับราชินีลิลลี่ โดยที่ก่อนหน้านี้เนื้อเรื่องวันพีซนี่ก็ได้มีการพูดถึงตัวละครตัวนี้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการวิเคราะห์กันว่าภาพร่างล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นภาพท่านอิมที่อยู่ในร่างของราชินีลิลลี่อะไรแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าแท้จริงแล้วท่านอิมเนี่ยตัวจริงของเขาน่าอาจจะเป็นราชินีลิลลี่อาราบาต้าอะไรแบบนี้หรือไม่ แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะภาพภาพนี้เนี่ยมันคือภาพที่อาจารย์โนดะนั้นจงใจวางก็จริงนะฮะแต่ว่าอาจารย์โนดะเขานั้นก็ตั้งใจวางให้มันอยู่ไกลแล้วก็มองไม่รู้เรื่องเหมือนกัน และเพื่อนๆล่ะฮะคิดว่าภาพร่างของท่านอิมภาพนี้เนี่ยมันจะมีต้นแบบมาจากเทพีเสรีภาพที่กำลังถือเปลวไฟนั่นคือมาเธอร์เฟมหรือว่ามันเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับราชินีลิลลี่หาราบาต้าอะไรแบบนี้หรือเปล่ายังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ